รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับทางช่องเคเบิลช anel 37 HD นะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับเรื่องราวของวัฒนธรรมการเที่ยวการทำมาหากินนะครับของประชาชนคนรากหญ้านะครับมีข่าวสารนะครับส่งกันมาถึงทีมงานของเรานะครับลูกหนังติดล้อ สปอร์ต TV นะครับรวมไปถึง ID Line ด้วยนะครับทีวี 406 ครับอยู่กันตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนนะครับเรื่องราวของแต่ละเวทีแต่ละขอบสนามแต่ละสถานที่นะครับเราจะไปตะเวนลุยขอบสนามมาฝากแฟนๆนะครับวันนี้เราไปกันที่จังหวัดสระแก้วนะครับกลุ่มคนพิการนะครับได้จัดฟุตบอลครับก็น่าแปลกใจ เป็นกลุ่มคนพิการจัดฟุตบอลให้คนปกติได้เล่นนะครับมีพิธีเปิดด้วยนะครับได้รับเกียรติจากรองเอ็กนะครับหรือว่ารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว มีนายณรงค์ไปวันเสาร์นายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับเป็นประธานจัดการแข่งขันไปดูพิธีเปิดกันครับ
กราบเรียนท่านวิโรจน์งามสุคนรัตนาประธานในพิธีกระผมนายณรงค์ไปวันเสาร์นายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกประธานการแข่งขันฟุตบอลนัดการกุศลเพื่อคนพิการพร้อมด้วยคณะกรรมการการแข่งขันและนักฟุตบอล รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบสิ่งของให้กับคนพิการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยมีทีมแข่งขันหมด 6 ทีมประกอบด้วย 1 ทีมลูกหนังติดล้อกทม 2 ชมรมฟุตบอลเมืองสระแก้ว 3 VIP ตราพญาสระแก้ว 4 ทีม NLRM กทม 5 VIP ของหาดสระแก้ว 6 SH Automax บุรีรัมย์และคู่พิเศษ 1 ซึ่ง 6 ทีมได้ร่วมทำบุญเช่นข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องเป็นต้น มอบผ่านชมรมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายจังหวัดสระแก้ว เพื่อนำไปมอบแก่คนพิการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วต่อไป โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านได้ให้โอวาทแก่ผู้ที่ร่วมการแข่งขันกีฬาเพื่อการเชื่อมความสัมพันธไมตรี ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักฟุตบอลทุกทีม ผู้เข้าร่วมชมทุกท่านครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และดีใจ ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขัน ตามที่ท่านประธานจัดการแข่งขัน รายงานมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบสิ่งของให้กับคนพิการในพื้นที่ ซึ่งมี 6 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ชิงถ้วยรางวัล และคู่พิเศษอีกหนึ่งคู่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เอากีฬาได้เป็นศูนย์ในการเชื่อมความสามัคคี ได้พบปะ และแลกเปลี่ยนทัศนะ ได้ทำบุญด้วยการซื้อสิ่งของต่างๆ มอบแต่สมาชิกคนพิการในพื้นที่ ผมในนามคนสระแก้วคนหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เอาสิ่งที่ดีๆ มามอบให้กับคนในจังหวัดสระแก้วนะครับกับผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดแข่งขัน ขอบคุณนักกีฬาทุกท่าน หวังว่ากิจกรรมที่ดีอย่างนี้จะมีอีกในห้วงเวลาที่เหมาะสม ในโอกาสนี้ผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลเพื่อคนพิการในวันที่ 9 มกราคม 2565 ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วครับ
เป็นพิธีเปิดนะครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับ สนามด้านนอกนะครับ วันนั้นก็แข่งขันพร้อมๆกับฟุตบอลไทยลีก 3 ด้วยนะครับสระแก้ว FC ก็รับการเยือนบ้านค่ายยูไนเต็ดนะครับ ปรากฏว่าในส่วนของสนามนอกคึกคักเหลือเกินนะครับ ในกลุ่มทีมฟุตบอลที่ร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 6 ทีม 6 ทีมดังกล่าวนะครับ ก็ได้ซื้อสิ่งของนะครับข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋อง หรือว่ากลุ่มมาม่า เรียกว่าอาหารแห้งเหล่านี้นะครับ มอบให้กับคนพิการผ่านชมรมคนพิการสระแก้วไปถึงคนพิการในพื้นที่นะครับ และกลุ่มคนพิการมากันเยอะเลยนะครับ ตัวแทนของแต่ละจังหวัด โอ้โห มากันทั้งดูนะฮะตราดจันทบุรีระยองฉะเชิงเทราปราจีนบุรีลพบุรีก็มานะครับ เขาเป็น ชมรมเป็นสมาคมแต่ละส่วนของคนพิการภาคตะวันออกนะครับ ใครเป็นใครอย่างไรนะครับ เราไปฟังบทสัมภาษณ์กันนิดหนึ่งครับ
วันนี้ก็มีฟุตบอลแมตช์พิเศษนะครับ ที่มาจัดการแข่งขันที่นี่เพื่อการกุศลคนพิการนะครับ ในวันนี้ก็จะมีผู้นำคนพิการนะครับ จากกลุ่มบุรพาที่รัก ผู้นำองค์กร คนพิการ จากหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของแต่ละท่านครับ
ชาลีเหมือนมิ่งนะครับเป็นประธานชมรมคนพิการของจังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ทางทีมงานลูกหนังติดล้อนะครับได้มีโอกาสจัดฟุตบอลการกุศลเพื่อคนพิการของจังหวัดสระแก้ว โดยมีทีม ที่รักบุรพาภาคตะวันออก โดยท่านนายกณรงค์ไปวันเสาร์และเพื่อนๆคนพิการภาคตะวันออกทุกจังหวัดนะครับที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนจังหวัดสระแก้ว เพื่อจะได้มีศักยภาพในการทำงานเพื่อคนพิการต่อไปในภายภาคหน้าขอขอบพระคุณครับ
ผมณรงค์ภูมิประดิษฐ์ครับ นายกสมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดระยองครับ มาวันนี้ก็มา เพื่อทำให้บุรพาที่รักเราแข็งแรง ในฐานะผู้นำเราก็จะออกมาสู่สังคมภายนอก เพื่อให้คนพิการที่อยู่ทางบ้านได้ออกมาแบบเราแล้ว เพื่อให้มี อนาคตที่ดีวันข้างหน้าครับผม
กมลบุญจันทร์นะครับนายกสมาคมคนพิการจังหวัดจันทบุรีครับวันนี้ รู้สึกว่าดีใจนะว่าเรากลุ่มคนพิการเนี่ยถึงจะเป็นผู้นำในจังหวัดแต่วันนี้เราได้แสดงออก แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรม ถือว่าเป็นระดับชาตินะวันนี้ผมหวังว่าเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้กันบ่อยๆ เพราะว่าการแสดงออกของคนพิการเนี่ยเขารอผู้นำเราอยู่ ว่าผู้นำทำอะไร วันนี้เป็นวันดีมองดูแล้วว่าอนาคตของคนพิการที่อยู่เบื้องหลังเราเนี่ยเขาจะได้โอกาสเป็นอย่างมากจากกิจกรรมตรงนี้ ผมเองเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราเนาะที่ทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้มารวมตัวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สังคมน่าจะเปิดโอกาสให้เรามากกว่านี้อีกนะครับในโอกาสต่อๆไปครับผม
ครับสวัสดีครับผมพันเอกเหมราชเกศสำราญนายกสมาคมส่งเสริมการดำรงชีวิตอิสระคนพิการ อันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณ ลูกหนังติดล้อและทีมงานทั้งหมดนะครับที่ได้จัด ฟุตบอลการกุศลครั้งนี้ ขอบคุณรองนายกอบจที่มาเป็นประธานเปิดงานให้นั่นก็ถ้าไม่เกิดจากพวกท่านที่คอยสนับสนุนหรือให้โอกาสกับคนพิการ เราคงไม่ได้มีโอกาสมาจัดงานเพื่อคนพิการแบบนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้งานในส่วนนี้สำเร็จลุล่วงไปแต่ละจังหวัดได้ดีนะครับ จังหวัดอื่นก็เตรียมตัวนะครับเรียนเชิญรอบต่อไปของชลบุรีนะครับ ทุกท่านก็เรียนเชิญด้วยลูกหนังติดล้อก็คงจะได้ใช้บริการในส่วนนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ธัญพรศรีรุ่งเรืองนะคะ เป็นนายกสมาคมการค้าสลากคนพิการจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ดีใจที่ ได้มาร่วมงานวันนี้ ก็ขอบคุณอาจารย์ณรงค์นะคะ ที่ พามาร่วมงานตลอด ก็จะเคียงข้างกันตลอดไปโอเคนะคะ
ครับผมภานุวัฒน์จงไพศาลครับนายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดตราดครับก็ ยินดีที่ได้มาร่วมงานครับกับนายกสมาคม ภาคตะวันออกคุณณรงค์ไปวันเสาร์เราก็เรียนรู้กันไปแล้วก็พัฒนากันไปครับว่าโครงการมาเยี่ยมกันทุกจังหวัดแล้วก็มีวนมากระชับมิตรสร้างความคุ้นเคยกับคนพิการกับคนปกติแล้วก็คาดว่ามีนาเนี่ยเราจะเจอกันที่บ้านบึงชลบุรีต่อไปก็คงจะไปจันทบุรีระยองจันทร์ตราดไปนู่นนะครับทุกจังหวัดก็ยินดีที่จะอยากให้ไปจัดอยากให้ไปเจอกันไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละจังหวัดด้วยครับ
สุนทร พรหมพิมายนายกสมาคมคนพิการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่นะครับที่ในต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์นะครับนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกที่ได้นำกิจกรรมดีๆอันนี้มาเกิดขึ้น ได้เป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มผู้นำในหลายจังหวัดนะครับทำให้กลุ่มผู้นำในหลายจังหวัดได้มาเรียนรู้ระหว่างกิจกรรมของคนพิการที่ว่าได้จัดขึ้นร่วมกับสังคมหรือว่าหน่วยงานทำให้รับรู้เรื่องการขับเคลื่อนงานด้านคนพิการนะครับ
สวัสดีครับผมสิบเอกเกษมปราบพาครับนายกสมาคมพิการจังหวัดฉะเชิงเทราครับก็ ยินดีนะครับที่จัดขอขอบคุณอาจารย์ณรงค์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับที่มา ร่วมไม้ร่วมมือจัดงานให้กับคนพิการก็ขอขอบคุณครับ
ผมนายสมเกียรติวรโชติสกุลวงศ์นะครับเป็นประธานชมรมคนพิการอำเภอบ่อไร่นะครับเป็นประธานกลุ่มผู้นำบุรพานะครับก็ รู้สึกมีความ ปิติยินดียิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ การขับเคลื่อนงานนะครับก็ แท้จริงก็มาจากท่านอาจารย์ณรงค์ใบวันเสาร์นะครับเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนโดยกำลังหลักนะครับ และเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ในการมองเล็งเห็นนะว่า คนพิการเนี่ยยังอยู่แบบยากลำบากนะครับต้องออกมาแสดงให้ ประชาชนทั่วไปได้มองเห็นนะฮะว่าคนพิการเนี่ยยังมีพลังนะครับที่จะต่อสู้และยืนหยัดอยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานลูกหนังติดล้ออาจารย์เชานะครับที่เป็นผู้ขับเคลื่อนกีฬาฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้นะครับผมคนเดียวคงขับเคลื่อนไม่ได้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้นำนายกสมาคมประธานชมรมคนพิการทั้งภาคตะวันออกที่มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ถือว่าเป็นโมเดลการพัฒนาผู้นำคนพิการ ของภาคตะวันออกแล้วก็อยากจะฝากให้ภาคอื่นๆให้นำโมเดลนี้ไปพัฒนาต่อยอดเพื่อการพัฒนาชีวิตคนพิการไทยต่อไปนะครับการพัฒนาคนพิการครับมีหลายมิติมีหลายรูปแบบ การใช้กีฬาเข้ามากระชับความสัมพันธ์ออกมาเป็นแรงจูงใจขับเคลื่อนให้กับคนพิการออกสู่สังคมให้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างวันนี้เรามาจังหวัดนี้เราก็ได้เชื่อมกับผู้บริหารของจังหวัดเราก็ได้รู้ว่าเราสามารถที่จะไปเชื่อมกับใครได้อันนี้กีฬาสามารถต่อยอดได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็ ขอให้ กลุ่มผู้นำบุรพาที่รักของเรา นะครับจับมือกันและร่วมมือกันพัฒนาคนพิการต่อไปนะครับ เรากลุ่มผู้นำบุรพาเราจะเติบโตต่อไปครับ
คนสุดท้ายก็คือนายณรงค์ไปวันเสาร์นะครับนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับและกลุ่มสมาชิกนะครับที่มาแต่ละจังหวัดนะครับการแข่งขันนะครับจำนวน 6 ทีมแบ่งเป็น 2 สายสายละ 3 ทีม ทีมอันดับที่ 1 ของสายก็ไปชิงถ้วยดิวิชั่น 1 นะครับอันดับที่ 2 ก็ชิงถ้วยดิวิชั่น 2 อันดับที่ 3 ก็ชิงถ้วยดิวิชั่น 3 นะครับในส่วนของถ้วยดิวิชั่น 3เนี่ยนะครับแชมป์เก่าอย่าง SS Auto Max บุรีรัมย์นะครับของเสี่ยโยก็ได้แชมป์ถ้วยดิวิชั่น 3 รองแชมป์ดิวิชั่น 3 ก็เป็นชมรมฟุตบอลเมืองสระแก้วนะครับก็ในส่วนของถ้วยดิวิชั่น 3 เดี๋ยวถ้วยดิวิชั่น 2 ถ้วยดิวิชั่น 1 นะครับในเบรก 2 กลับมานะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามว่าใครเป็นแชมป์นะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน